ครับ เฮามาช่วยอนุรักษ์ฮักษาภาษาบาลีล้านนาของเฮากั๋นไว้นะครับ มาวันนี้ก็มาเถิงบทสวดปฏิจจสมุปบาทนะครับ ต๋อนตี้สี่แล้วนะครับ หันก่อ เฮามากอยเลยนะครับ หันก่อ ในภาษาบาลีล้านนานะ เปิ้นจะมีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ ตั๋วซ้อน เฮามากอยตั๋วซ้อนเลยนะครับ ตั๋วสะซ้อนสะ หันก่อ อันใน อืม อันกำนี้มันเป๋นกำพิเศษนะครับ มันบ่ใจ้ซ้อน อ่า แบบธรรมดานะครับ มันเป๋นสะสองห้องนะครับ หันก่อ เมื่อซ้อนมันเป๋นสะสองห้องนะครับ เมื่อเป๋นตั๋วซ้อนแล้ว ตั๋วตังหน้าตั๋วซ้อนเนี่ยจะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ ตั๋วมะเนี่ย หันก่อ ตั๋วนะ มันบ่มีไม้กุไม้กิหรือไม้อย่างอื่นนะครับ ก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตังบนนี่แล้วนะครับ หันก่อ อ่านว่ามัดนะครับ มัดนะครับ ตั๋วสะ มันบ่มีไม้ต่อมานะ มันก็บ่มีไม้อย่างประกอบแล้วก็อ่านตั๋วมันเองก็คือมัสสะนะครับ มัสสะนะครับ มาอ่านตั๋วอื่นๆ นะครับ อ่าซ้อนอื่นๆบ่มีแล้วนะครับบ่มีแล้วนะครับ มาเมื่อบ่มีแล้วตัวอื่นๆก็ให้อ่านไปเป็นตัวเป็นตัวของมันนะครับ ตัวประกอบไม้นะครับ อ่า น้ำไม้ในภาษาบาลีล้านนานะเปิ้นมีอยู่แปดตัวนะครับ อืม อะอาอีอีอูอูเอโอนะครับ แล้วก็แต้มตัวอังนี่มาตัวนะครับตัวอังนี่ก็เสมือนว่ามีไม้ซัดและสะกดด้วยตัวงะนะครับอืมหรือไม้พัดสะกดด้วยงองูนะครับ มันโดนอย่างมันก็เป็นอังเป็นตังเป็นยังเป็นอะยังสระอังนั่นนะครับมาเป็นสระอังคือเป็นไม้สะกดนะครับ มีตัวสะกดนะครับมาอันไม้ที่มันตัวอื่นๆที่มันมีตัวสะกดเห็นไหมเอาก็มาดูเลยนะครับเห็นไหมอันนี้ตัวแรกเนี่ยคือตัวอีนะครับ ตัวพิเศษนะครับ ความจริงมันก็คือตัวอะนะครับไม่กี่นะครับมาอ่านว่าอีนะครับแต่เปิ้นเขียนเป็นตัวพิเศษอย่างอีนะครับ ในภาษาบาลีล้านนานะครับอีนะครับมาอีนะครับมาอันตัวอะเนี่ยมันมีไม้กะซ่อนรูปอยู่ในตัวของมันแล้วนะครับอ่าตัวนี้ก่อนนะครับมาตัวมะนะครับไม่กี่นะครับมาถ้าตัวมะไม่กี่เนี่ยก็เฮาอ่านว่ามิมินะครับอ่าพอดีมันมีสองไม้อยู่ในนั้นไม้กังอ่าไม้ตัวอังอยู่ข้างบนนี่นะครับอ่าถ้ามันมีไม้กี่อ่านว่ามังนะครับอ่าแต่ถ้ามันมีไม้กี่แล้วก็อาศัยว่าไอ้ไอ้ตัวตัวอังเนี่ยมันเอาใจกับตัวงะอยู่ตรงตัวสะกดตัวเฉยๆเอาตัวงะสะกดก็อ่านว่ามิงนะครับมิงนะครับอ่าภาษาไทยมันออกว่าหมิงนะครับอ่าไอ้มัดสมิงนะครับอ่าอันอันผมขออ่านตามตามที่เขียนมากันแล้วกันนะครับอ่านว่ามิงนะครับอ่านว่ามิงนะครับอ่า ตัวอะมีไม้กะซ่อนรูปอยู่ก็อ่านว่าอะอะนะครับมาตัวสะมีไม้กะซ่อนซ่อนรูปอยู่ก็อ่านว่า สะนะครับตัวตะมีไม้กี้อ่านว่าตินะครับตัวอันนี้ตัวอีตัวพิเศษนะครับมา ตัวตะมีไม้กังนะครับหรือตัวอังอยู่ทางบนก็อ่านว่าตังนะครับตัวนะนะครับเห็นไหม อ่านมีไม้กะซ่อนรูปอยู่ในตัวมันแล้วอ่านว่านะนะครับตัวหะมีไม้โก อ่านว่าโหนะครับตัวตะมีไม้กี้อ่านว่าตินะครับมาเอามาอ่านรวดๆดูนะครับเห็นไหม อิ มัตสมิง อะสติ อิตังนะโหตินะครับมาอ่านว่าอย่างอี้นะครับมาภาษาบาลีไทยพวกเขียนได้อี้ไหมอ่า ตัวสะซ้อนสะนะเปิ้นจะมีจุนพินทุประดับไว้อย่างอี้นะครับเห็นไหมอ่าตัวอื่นที่มันมันมี ตัวซ้อนพวกกับใส่เหมือนกันนะจุดพินทุเห็นไหมอ่าก็หน้าตาบาลีไทยพวกเขียนได้อย่างอี้นะครับมาวันนี้เราจะอ่านเป็นกำเมืองนะครับมา เราอ่านเป็นกำเมืองเขานึกเสียว่าไอ้ภาษา อ่าเหล่านี้คือเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับคือการเอาอักษรไทยเทียบเอามาเป็นอักขระล้านนาทางบนพุ้นนะครับเห็นไหมแล้วก็ เขียนขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันมีจุดพินทุประดับไว้เอายืมเอา บาลีไทยมาเขียนกันแล้วกันนะครับเห็นไหมอ่าอ่านว่าอย่างนี้นะครับ อิมัตสมิง อะสติ อิตังนะโหตินะครับมาอ่านว่าอย่างนี้นะครับถ้าถ้าอ่านบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจนะครับมา มาอ่านบาลีไอ้คำ คำเขียนเป็นคำอู้อยู่ทางลุ่มนี้นะครับเป็นสำเนียงเจ้าล้านนาเชียงใหม่ไตยวนนะครับมาเห็นไหมอ่านไปตามภาษา ไทยนะครับหลักภาษาไทยนะครับท่านจะได้สำเนียงเชียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับอ่านว่า อิมัตสมิงอะสติอิตังนะโหตินะครับแปลว่าอย่างไรครับ แปลว่าเมื่อสิ่งนี้บ่มี สิ่งนี้ย่อมบ่มีนะครับเห็นไหมอ่าเขียนเป็นเป็นภาษาล้านนาชาวบ้านได้เลยนะครับเห็นไหมอันนี้เป็น ภาษาล้านนาชาวบ้านปัจจุบันแล้วนะครับเปิ้นมีไม้เยาะไม้ซัดเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมอ่าพันและหกเสียงนะครับเห็นไหมอ่า อันรุ่นแรกๆเปิ้นบ่มีไม้เยาะไม้ซัดนะครับเปิ้น เปิ้นจะอ่านไปตามบริบทของเปิ้นนะครับเห็นไหมอ่ารุ่นนี้มีไม้เยาะไม้ซัดครบเครื่องแล้วนะครับอ่านว่าอย่างนี้นะครับอ่า เมื่อสิ่งนี้บ่มีนะครับอ่าบ่มีนี่เป็นคำพิเศษนะครับเป็นคำว่าบ่และมีผสมกันนะครับอ่า อันก็กายเขียนได้เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม บ่มีสิ่งนี้ย่อมบ่มีนะครับเห็นไหม เมื่อสิ่งนี้บ่มีสิ่งนี้ย่อมบ่มีนะครับอืมเอามาทบทวน ภาษาบาลีแถมคำนะครับบาลีล้านนาของเรานะครับเห็นไหมอ่านว่าอย่างนี้นะครับเห็นไหม อิ มัสสมิง อะสติ อิตังนะโหตินะครับมาไปช่วยกันเฝิกเขียนเฝิกอ่านกันนะครับมา ช่วยกันอนุรักษ์รักษากันไว้นะครับมาวันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ